เอา
ต้นเสียงไปนั่ง
ต้นเสียงเนี่ย
เอา
ต้นเสียง
อ่ะเสียงพร้อม
เฮ้ยรู้สึกว่าคนอื่นฟังถูกใจพี่ฝนเว้ย
พร้อมยัง
เอา
เอายัง
เอางั้นไป
สตาร์ท
ขันธายมกะปวัติวาระ นิโรธวาระปัจจุปันนวาระอนุโลมนัยปุคโลกาสวาระ รูปขันธมูระเวทนาขันธมูรียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะยะถะรูปขันโท นิรุชติตาสะตถะเวทนาขันโท นิรุชติติ รูปขันธ์กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อสัญญาสัตตาจวันตานังเตสังตัตถะรูปขันโท นิรุชติ โนจะเตสังตัตถะเวทนาขันโท นิรุชติ ปัญจอูการาจวันตานังเตสังตัตถะรูปขันโทจะนิรุชติเวทนาขันโทจะนิรุชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้นรูปขันธ์กำลังดับแต่เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในปัญจโวการภูมิในภูมินั้นรูปขันธ์ก็กำลังดับเวทนาขันธ์ก็กำลังดับ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในอนุโลมปุจฉายัสสะยะถะรูปขันโท นิรุชติเป็นสันนิฐานบทตัสสะตัตถะเวทนาขันโท นิโรชาติเป็นสังสยาบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของชีวิตานวกะกราบที่ดับครั้งสุดท้ายกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง และปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ26องค์ธรรมของสังสยาบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่ารูปขันธ์กำลังดับแก่บุคคลใด ในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญา ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของชีวิตนวกะกราบที่ดับครั้งสุดท้ายกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิธานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุริมาโกฏาสะมีการปฏิเสธสังสยาบทดังแสดงว่าอสัญญาสัตตาจวันตานังเตสังตัตถะรูปขันโท นิรุชาติโนจะเตสังตัตถะเวทนาขันโท นิรุชาติ แล้วทรงยกเอาปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ26ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิธานบทและสังสยาบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมาโกฏาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยาบทดังแสดงว่าปัญจโวการาจวันตานังเตสังตัตถะรูปขันโท จะนิรุชาติเวทนาขันโทจะนิรุชาติ คำวิสัชนาในอนุโลมปุจฉานี้เป็นสรูปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง ขันธายมกะภวติวาระนิโรธวาระปัจจุปันนวาระปัจจนิกนัยปุคโรกาสวาระรูปขันธมูระเวทนาขันธมูรียมกะอนุโลมปุจฉายัสสะยัตถารูปขันโท นานิรุชาติตาสะตัทธะเวทนาขันโท นานิรุชาติติ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อรูปาจวันตานังเตสังตัทธะรูปขันโท นะนิรุชาติโนจะเตสังตัทธะเวทนาขันโท นะนิรุชาติสเตสังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะรูปขันโทจะนะนิรุชาติเวทนาขันโทจะนะนิรุชาติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในอรูปภูมิ ในภูมินั้นรูปขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแต่เวทนาขันธ์กำลังดับแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลทั้งนั้นทั้งหมดกำลังเกิดใน31ภูมิที่ในภูมินั้นเวทนา ก็ไม่ใช่กำลังดับเวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับ แรงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในอนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะรูปขันโทนะนิรุชาติเป็นสันนิฐานบทตาสะตัทธะเวทนาขันโทนะนิรุชาติเป็นสังขยาบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ เหตุกะบุตรชนหนึ่งผลเสขะ ซึ่งกำลังตายในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคกณสมังคีของอรูปจุติจิตสี่เจตสิก30กรรม ภูมิสี่ และ ชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดใน31ภูมิที่เรียกว่าอุปาทคณสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กัมมชรกราบ374ชีวิตนวกกราบ ที่เกิดในขณะแรกกับ31ภูมิองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่ารูปขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอา ปุถุชนหนึ่งคนบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของอรูปจุติจิตสี่เจตสิก30กับอรูปภูมิสี่ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุณโกฏาสะ มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าอารูปาจวันตานังเตสังตัตถะรูปขันโท นะนิรุชติโนจะเตสังตัตถะเวทนาขันโท นะนิรุชติ แล้วทรงยกเอาปุถุชนสี่ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดใน31ภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กัมมชกรา374ชีวิตนวกกราที่เกิดในขณะแรกกับ31ภูมิซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าสัพเพสังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะรูปขันโทจะนะนิรุชติเวทนาขันโทจะนะนิรุชติคำวิสัชนาในอนุโลมปุจฉานี้เป็นสรูปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง
พี่ฝนจะชี้
ขันธายมกะปวัติวาระนิโรธาวาระปัจจุปันนวาระอนุโลมนัยปุกโรกาสาวาระ รูปขันธมูระเวทนาขันธมูรียมกะปฏิโรมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะเวทนาขันโทนิรุชาติตัสสะตัทธะรูปขันโท นิรุชาติติ หรือว่า เวทนาขันธ์กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปขันธ์ก็กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอรูปาจวันตานังเตสังตัทธะเวทนาขันโทนิรุชาติโนจะเตสังตัทธะรูปขันโท นิรุชาติ ปัญจโวการาจวันตานังเตสังตัทธะเวทนาขันโทจะนิรุชาติรูปขันโทจะนิรุชาติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในอรูปภูมิในภูมินั้นเวทนาขันธ์กำลังดับแต่รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในปัญจโวการภูมิในภูมินั้นเวทนาขันธ์ก็กำลังดับรูปขันธ์ก็กำลังดับ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏาสะในปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนายัตถะเวทนาขันโทนิรุชาติเป็นสันนิฐานบทตาสาตัทธารูปขันโทนิรุชาติเป็นสัทยาบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปรูปจุติจิตสี่เจตสิก30กับอรูปภูมิสี่ และปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ 26 องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่า หรือว่าเวทนาขันธ์กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปขันธ์ก็กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของอรูปจุติจิตสี่เจตสิก30กับอรูปภูมิสี่ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิธานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุริมาโกฏาสะมีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าอรูปาจวันตานังเตสังตัทธะเวทนาขันโทนิรุชติโนจะเตสังตัทธะ รูปขันโท นิรุชติ แล้วทรงยกเอาปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ26ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิธานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปฏิมาโกฏาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าปัญจโวการาจวันตานังเตสังตัทธะเวทนาขันโทจะนิรุชติรูปขันโทจะนิรุชติคำวิสัชนาในอปโดมปุจฉานี้เป็นสรูปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังโดยตรง ขันธายมกะภวติวาระนิโรธวาระปัจจุปันนวาระปัจจนิกนัยปุคโรกาสะวาระรูปขันธมูระเวทนาขันธมูรียมกะปฏิโรมปุจฉายัสสวาปนะ เวทนาขันโทนะนิรุชติตัสสะตัทธะรูปขันโทนะนิรุชติติ คือว่าเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใดรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอสัญญาสัตตาจวันตานังเตสังตัทธะเวทนาขันโทนะนิรุชติ โนจะเตสังตัทธะรูปขันโทนะนิรุชติสัพเพสังอุป สันตานังเตสังตัทธะเวทนาขันโทจะนะนิรุชติรูปขันโทจะนะนิรุชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้นเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแต่รูปขันธ์กำลังดับแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังเกิดใน31ภูมิที่ภูมินั้นเวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับ แต่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏาสะในปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะยะถะเวทนาขันโท
นะนิรุชติ เป็นสันนิฐานบท
ตัทธะรูปขันโทนะนิรุชติเป็นสัตยาบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของชีวิตนวกกราที่ดับครั้งสุดท้ายกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งและ ปุถุชนสี่ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดใน31ภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กัมมชกราช374ชีวิตนวกกราชที่เกิดในขณะแรกดับ31ภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่าหรือว่าเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลใดในภูมิใดรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมพระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของชีวิตนวกะกราที่ดับครั้งสุดท้ายกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิธานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุริมาโกฏฐาสะมีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าอสัญญาสัตตาจวันตานังเตสังตัตถะเวทนาขันโทนะนิรุชาติโนจะเตสังตัตถะรูปขันโทนะนิรุชาติ แล้วทรงยกเอาปุถุชนสี่ผลเสกขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดใน31ภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35 กราบ374ชีวิตานวกะปราบที่เกิดในขณะแรกกับ31ภูมิซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิธานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏฐาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าสัพเพสังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะเวทนาขันโทจะนะนิรุชาติรูปขันโทจะนะนิรุชาติคำวิสัชนาในปฏิโรมปุจฉานี้เป็นสรูปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังโดยตรง
สาธุค่ะ เจ็บไหมโยมเจ็บไหม
เอวอยู่ดีขาอยู่ดีไหม
ตื่นเลย
ตื่น
ตื่นเลย ตื่นเลย คนอ่านไอ้คน